ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับอธิพงษ์ Channel วันนี้จะมาทำกับข้าวกินกันครับผม ห้องอาจจะรกหน่อยนะครับผม วันนี้จะมาทำแกงอ่อมหมู เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เดี๋ยวปิดไฟก่อน ไฟนี่รุนแรงมากเลย เดี๋ยวปิดก่อน ใจเย็นลูกใจเย็น วันนี้อธิพงษ์ Channel จะมาทำกับข้าว เป็นอ่อมหมู ก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชม นี่ครับ พี่บอง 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 พี่บองสุดหล่อของเรา อ่ะ ตอนนี้ผมก็ตำเครื่องแกงไว้ละเรียบร้อย ตำเครื่องแกงไว้แล้วเรียบร้อย มันยังไม่สงบอีกเหรอ โอเค ร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวถอดก่อน ไฟแรงมากเลย อ่ะ โอเค เครื่องแกงตำเรียบร้อยครับ อันนี้ไม่บอกนะ ว่าเครื่องแกงคืออะไร นี่ใส่เครื่องแกงไปก่อน สูตรเมียรักเมียหลงครับ อ่ะ ใส่หมู ขอน้ำปลาร้าหน่อยครับผม น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจากพี่บอง โอเค น้ำปลาร้า
นะครับชูรส
น้ำตาล
แต่ถ้าไม่เขียนเขียนป้าย
มันก็ทำเป็นป้ายมาให้ดีวะ ขอ ขอช้อนเลย จิบไม้กูเกือบ เกือบทำเป็นไอ หวานอะไรนะ อ่อมหวาน อันนี้ครับ อันนี้แป้งนัวครับ โอ้ใส่เยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมร่วง <laughs> ผมร่วง โอเค โอ้ หลุดไม้หลุดมือมือสั่นไปหมดแล้วครับ ขอ ขอ ขอ
ขอ
ขอน้ำปลาหน่อยครับผม น้ำปลา โอเค โอเค น้ำปลาใส่ละ อ่ะ คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใบมะกรูดสักหน่อย เวลาผัดมันจะได้หอม หอมไหม ได้อยู่นะ
หอมหอมได้ได้ได้
แถวบ้านเราไหม
แถวบ้านเราเลย
เออแถวบ้านเราเลย พี่บองบอกว่าหอมว่างั้น โอเค มา เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เราจะผัดผัดให้เครื่องมันเข้ากัน อ่ะ โอ้โหการรอคอย อันนี้มาดีดกีตาร์รอนะครับผม พอเครื่องจะร้อน เครื่องยังไม่ร้อนเลยบองเอ้ย ก่อนที่รอ หม้อร้อนนะครับ
เครื่องไม่ร้อนเนี่ยยังไม่ได้เสียบปลั๊กให้ร้อนนี่
ไอชิบหายกูว่ามึงเสียบแล้ว
เอ้าก็ถอดดิคนถอดดิ
มันก็ปล่อยมุกได้เนาะ อ่ะ ก่อนที่รอ รอหม้อร้อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวคั่นเวลาก่อน จะถามความ ความบ้าของพี่บองในตอนเด็กนะครับ ประวัติตอนเด็ก
<laughs>
เคยทำอะไรบ้างวะแบบว่าแบบว่า แบบว่าจี๊ดให้คนขนานนามว่าเป็นชื่อแบบเนี้ย เป็นฉายาอย่างเงี้ย
ฉายาอะไรไม่ออกฉายา
เออฉายาไม่มี
ไม่รู้ดิจำไม่ได้
เออจำไม่ได้
เยอะเกิน
โอ้มึง เหมือนเป็นเด็กนานมากเลย
เยอะเกินจำอะไรไม่ได้
เออ โอ้
เรื่องเยอะเกิน
คือ โอ้แสดงว่าทำวีรกรรมไว้เยอะเลย
เออ
จนจำไม่ได้ เป็นบ้าเลยวะ วีรกรรมเยอะ หอมไหมหอมไหม
หอมหอม
หอมอยู่นะพอได้อันนี้เป็น คือเราเป็นกุ๊กมือสมัครใหม่ ก็รออ่ะ มึงจะมาตอนไหนไฟอ่ะ
ไม่เปิดเปิดไหมล่ะ
อ่ะ ไม่รู้ ตอนนี้รอรอรอครับรอ
โด
พี่บองมีคอเลยนะ
ยุ่งไหม
มีคอด้วย มาแล้วมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวคอหาพี่เก่งเนี่ย
ให้นอนน้อย
แกจะกินไหมลาบอ่ะ
ไม่นอน พรุ่งนี้อ่ะ ถ้า กุ้งไปซื้อแค่คนแค่สี่คนละครึ่งก็ได้ถ้าแค่แค่
วันนี้พี่บองมาเยี่ยมนะครับวันนี้พี่บองมาเยี่ยมนี่ทำแกงอ่อมให้พี่บองกิน
โล ทำอะไร รอถูกหวยเต็มเต็มเลยเนาะ อยู่ในใจเสมอแหละ
อยู่ในใจเสมอ
อ่าทำไมไม่ซื้อ
ขอมีดหน่อยครับขอมีดหน่อย
แล้วทำไมไม่ซื้อให้ถูก
โอเค
เขาซื้อแปดห้า แล้วทำไมไม่ซื้อตรงๆเหรอ เอามาจากไหนอีก เหรอ ทำไมมันหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้า
นี่ครับมาครับพี่น้องครับแกงอ่อมบ้านเฮาเด้อครับแกงอ่อมบ้านเฮานี่ครับ
เหรอ
ตอนนี้กำลังจะผัดครับผม
ทำงานอยู่ที่เดิมไหมนี่
ใส่แกงอ่อม วันนี้มีพี่บองมาด้วยพี่บอง
เหรอ เออ
พี่บองมาจากสุรินทร์ ใครอะปิง
อืม
ใครอะ
เพื่อน
เพื่อนเหรอ
เพื่อนสาว
ก็เรียกมากินข้าวด้วยกันดี
ไม่
ฮะ
เพื่อนสาว
เพื่อนกินแกงอ่อมเป็นไหมอะ
เออมาหม่อยไป แค่นี้แหละ
นี่ครับผมแกงอ่อมโอ้กำลังขั่ว ขั่วใส่เข้าไป อย่าลืมเข้าไปติดตามอธิพงษ์ Channel นะครับผม นี่วันนี้อธิพงษ์ Channel มาทำแกงอ่อม
อธิพงษ์ Channel
อืม ลองเข้าไปติดตามดูนะครับใน YouTube
ให้เมียดู
แต่ทำไม่อร่อยหรอกแต่ก็ พอได้นะ หอมไหมเมง
หอมหอม
พอได้อยู่นะ
พอได้แสบตาได้
พอได้เสียบตาด้วยโอ้ เราว่าห้องเราเนี่ยโอ้เป็นศูนย์อาหารแน่เลยรีสอร์ทนะครับก็คนมันรวยอะครับรีสอร์ท
เดสลองร้านอาหารหรือเปล่า
ก็ร้านอาหารนะดิก็รีสอร์ทไง โอเค ก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอร่อยไหม แต่ว่า นี่ครับ
เซฟอีดีเด้อ
โอ้แซ่บอีหลีเด้อ ฝาหม้อมา
เออมองฝาหม้อ
นี่ครับ ของที่จะอร่อยที่สุด ป๊าบ นี่ มา อันนี้ปรุงตามใจชอบ ไอชิบหาย น้ำตาล
นี่ผง
เอาไปไกลๆเลย
นี่ผงชูรสนะ
เดี๋ยวมันก็ได้เรื่อง ใช่เหรอ
ผงชูรสนี่น้ำตาล
อันไหนน้ำตาล นั่นแหละ
ทำ
กูว่ากูเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแล้วอ้าว
ไม่ใช่ใส่เกลือบอก
อันนี้เกลือ เกลือใส่ไปแล้ว อันนี้สีสันครับ สีสัน ขอ
อะไร
ไอ้ผงชูรสอะ
นั่นผงชูรส
เออมา
มันคนละสีไง
โอเค อย่างนี้ได้ อันนี้ครับ ตามประมาณ ปั๊บ อ่ะ โอเค รอเวลา มันก็พอได้นะปิง ไม่ขอน้ำได้ไหม ขอเป็นเหล้ากับโซดา
ได้
เออ ตอนนี้ก็รอหม้อเดือดอยู่นะครับผมกำลังจะปรุงแต่ง หม้อยังไม่เดือดครับผม แต่ว่ากลิ่นนี้อบอวนครับ ข้างห้องคงด่าเลยแล้ว บางคนอาจจะไม่ชอบปลาร้าข้างห้องก็ขออภัยด้วย แต่ว่าผมเป็นลูกอีสาน <laughs> ก็ชอบปลาร้าก็ใจเข้าใจเรานั่นแหละครับผมไอ้ยบองชอบเปล่า ปลาร้า
ชอบหมดเลย
เออชอบหมดโอ้โหได้หมดครับผม ไฟมันไม่แรงอ่ะ ไฟมันไม่ได้อ่ะ
เปิดสุดยัง
เปิดสุดแล้ว เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
อืม
สังคมก้มหน้าแล้ววะ คุยกันหน่อยดี นานๆมาหากัน
ก็จัดไปดีดี
อืม อ่ะโอเค ได้ที่แล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ยฝนบกบกเลยครับผม อันนี้ตอนนี้จะเป็นการลงผักแล้วเด้อครับผม โอเค ตอนนี้ผมจะลงผักแล้ว บังลูกหน่อย
เอาเลย
ล้างผักสักหน่อย ขอเปิดไฟหน่อย โอเค บองเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ไม่ร้องหรอก
อ่ะ โอ้ ร้องให้ฟังหน่อยเนี่ย โอ้ กำลังฮอตเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นเอาผักลงแล้วนะครับผม นี่ แกงอ่อม แกงอ่อมบ้านๆ โอเค
เฟซพี่เคชื่ออะไรวะ
ฮะ
เฟซพี่เค
ซี ดับเบิลยู เค โอเค มา อันนี้จะทำกันให้สดๆ ให้ดูเลยนะครับผม เพราะว่า ผมก็ ทำกับข้าวก็ พอไปวัดไปวาได้ นี่ครับผม โอเค นี่ ฮึดฮึดนี่ นี่ครับ นี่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 มาแล้ว แกงอ่อม แกงอ่อมอุดรครับ แกงอ่อมอุดร จบแล้ว อ่ะ ให้โอกาสชิมก่อน
ฮะ ชิมเลยวะ
อ่ะ อ่ะ ชิม ขาดเหลืออะไร
อร่อยหมดทุกอย่าง
อร่อยบ้าเลยวะ ยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมเลยกินเลยวะ
อ่ะ แต่เรายังไม่ได้หุงข้าวอ่ะ ทำกับข้าวยังดี ได้ไหมน้ำซุป
ได้เลย
เค็มปะ
อืม
พอดี
พอดีพอดี
ได้เนาะ ขอบคุณมาก โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้แค่นี้แหละครับ แกงอ่อมของผม อร่อยสุดๆ <laughs> confirm จากพี่บองสุรินทร์ละ แกงอ่อม <laughs> สวัสดีครับ อธิพงษ์ Channel สวัสดี แล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาดูก็ขอให้ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
กดไหมอ่ะได้กดบันทึกไหม